ซึ่งแล้วน้ำใจสาวชัยภูมิ แม่ดอกบัวตูมคนงามเสียใจบ่ได้ หลอกหนุ่มขอนแก่นอุบลอุดรน้องคายเธอช่างเหลือร้ายหลอกได้ถึงยโสธร โคราชสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษ หลอกจนสุดเขตทั่วแคว้นแดนอีสาน ใครลุ่มใครหลงพะวงร้าวรานเข็ดแล้วจอมขวัญสาวงามเมืองพระยาแล จัตุรัสหนองบัวแดงเกษตรสมบูรณ์
เบิร์ดเบย์เมาแน่นอนคืนนี้ ลูกอมนั่งนิ่ง
ตอนนี้อยู่ที่-2 องศา เทือกเขาชัยภูมิเอเวอเรสต์
เบรกแคมป์อ่ะ
ใช่ไปแคมป์เดี๋ยวเราจะพามาดูเต็นท์
เบรกแคมป์อยู่
เต็นท์ก็ราคาก็ ซื้อมาหลัก ได้ ตอนนี้ เต็นท์นี้หลักสี่อ่ะ
ฮะ
เต็นท์เนี้ยหลักสี่ ไม่ใช่40,000นะ ก็มาด้วยมอไซค์ฮะ นี่เต็นท์ของพี่ชายโอ เดี๋ยว ลมที่หาย โอ้พี่นะ
ว่าถ้าน้ำค้างมัน
ต้องมีของไอ้ option เยอะ option เยอะหน่อยแต่น้ำค้างมันลงไง
ใช่มันลงแล้วนั่นนี่มันเป็นตะข่ายไง
ใช่
เป็นเบิร์ดอะเบิร์ดมีตะข่ายอยู่ช่องนึง
อ๋อ
ลุกมัน ต้องหาผ้า
ไปดูรถกัน มอไซค์ค่อนข้างสะดวกครับ
ยหาความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ ไฟฟ้า ความสุขความสดใส ขอเพียงมีใคร
ท่านประธานไปไหนครับ
เอื้ออาทร แบ่งปันรอยยิ้ม
เต็นท์หลักร้อยครับ วิวก็หลักร้อยครับ ค่าเข้าก็หลักสิบครับ ค่าเข้าหลักสิบ อันนี้เป็นเต็นท์ของท่านประธานนะฮะ เป็นคนสมถะครับ
เบิร์ดเบย์เมาแน่นอนคืนนี้ ลูกลมนั่งนิ่ง
สมถะ ก็เรียงลำดับนะครับ ก็ท่านประธานก็จะเล็ก แล้วก็มาก็จะใหญ่อะ ลูกน้องก็จะใหญ่กว่านี้ฮะ
เบิร์ดเบย์เมาแน่นอนคืนนี้ ลูกลมนั่งนิ่ง
อันนี้เป็นวิวบรรยากาศโดยรอบ ที่นี่สามารถบินโดรนได้ครับ แต่ต้องเป็นโดรนการเกษตร เพราะว่าลมมันแรงมาก มีที่ทำกับข้าว
แต่ห้ามก่อไฟ
ใช่ ห้ามก่อไฟ
เบิร์ดเบย์เมาแน่นอนคืนนี้
ใช้แก๊สหุงต้ม แก๊สกระป๋อง ใช่ นี่เป็นพี่ๆสมาชิก ซึ่ง มีการถ่ายทำติดตั้งเต็นท์นะฮะ อันนี้เป็นทริปที่เราทริป ถัดมาปะจาก บ่อหวี อย่าไปต้องยุ่งกับท่านประธานสิ ตอนนี้ก็จะพาไป จุดชมอะไรนะพี่นะ ชมหมอกอะพี่
ไปจุดชมหมอก
อ่ะเดี๋ยวเรามาดู จุดชม วิว ของชัยภูมิ เดี๋ยวเรามาดูทางเดินนะ เป็นบ้านของท่านประธานแล้วก็
โรงงานน้ำตาลมิตรผล โรงใหม่
บรรยากาศก็อยู่ที่ประมาณ เท่าไหร่นะครับท่านประธาน
12 องศา
2 องศา ผมว่า
มีควันด้าน
เหมาะแก่หน้าหนาวนะ
บ้านประธานอยู่ตรงนี้ บ้านประธาน
อยู่ที่ป่าเลยครับ
ใช่อยู่ในป่า ลูกรับตรงนี้
โอ้โห โอเคมีอะไรแนะนำบ้างเนี่ยครับแถวนี้
นะ
มีอะไรแนะนำบ้าง
มาที่โต
<laughs> มัน
signature
คือบรรยากาศเนี่ยที่นี่ต้องบอกว่า เป็นกรมอุทยาน
ค่ะ
ชื่ออะไรนะครับอุทยาน
โรงแรมค่ะ
ภูแลนคา
กับ ยาหน้าตาโตเลย
ตาดโตน คือเป็นเสร็จค่าขึ้นเนี่ย จะอยู่ที่70 บาท ไม่มีการทำอาหารนะครับ โอเคเดี๋ยวพาไปดูข้างบนกัน
ซึ่งแล้วน้ำใจสาวชัยภูมิ แม่ดอกบัวตูมคนงามเสียใจบ่ได้ หลอกหนุ่มขอนแก่นอุบลอุดรหนองคายเธอช่างเหลือร้ายหลอกได้ถึงยโสธร โคราชสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษ หลอกจนสุดเขตทั่วแคว้นแดนอีสาน ใครลุ่มใครหลงพะวงร้าวรานเข็ดแล้วจอมขวัญสาวงามเมืองพระยาแล จัตุรัสหนองบัวแดงเกษตรสมบูรณ์ภูเขียวฝั่งพูนบ้านเข้าหัวหมุนไปตามกัน บำเหน็จนรงค์คอนสวรรค์คอนสารไม่ไหว แกงขอยิงร้ายหลอกอายเสียจนยับเยิน สาวชัยภูมิอายรู้ใจดี ว่าน้องนั้นมีชายผู้ดีที่รออยู่ หลอกให้อายหลง ใจพะวงร้าวรานเข็ดแล้วจอมขวัญสาวงามเมืองพระยาแล ซึ่งแล้วน้ำใจสาวชัยภู
เบิร์ดเดย์เมาแน่นอนคืนนี้ โลกลมนั่งนิ่ง
มิ แม่ดอกบัวตูมคนงามเสียใจบ่ได้ หลอกหนุ่มขอนแก่นอุบลอุดรน้องคายเธอช่างเหลือร้ายหลอกได้ถึงยโสธร จัตุรัสหนองบัวแดงเกษตรสมบูรณ์ผู้เขียวฟังพูนบ้านเข้าหัวหมุนไปตามกัน บำเหน็จนรงคอนสวรรค์คอนสารไม่ไหว แกงขอยิงร้ายหลอกอ้ายเสียจนยับเยิน สาวชัยภูมิอ้ายรู้ใจดี ว่าน้องนั้นมีชายผู้ดีที่รออยู่ หลอกให้อ้ายหลง ใจพะวงร้าวรานเข็ดแล้วจอมขวัญสาวงามเมืองพระยาแล
ก็หมดหลอกของลางของลางหมดหลอกของลางลางลาง
โลกลมนั่งนิ่ง ตอนนี้
จังเลยเดี๋ยวก็หมดหลอกของลาง